เรียกว่าสำอางดีไหมเนี่ยเรือนนี้นะครับผมคือทีแรกที่เห็นทรงแบบประมาณเนี้ยนะครับผมความรู้สึกคือมันเป็นแบบนาฬิกามันบางๆนะ มันดู เขาเรียกไงมันไม่ได้หวือหวาไงมันดูเหมือนผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายประเภทกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอะนะเขาเรียกว่าไงกุ้มกิ่มก็คือประมาณว่า นิ่งๆแต่แบบมีเสน่ห์กับสาวๆอะไรอารมณ์ประมาณนั้นน่ะกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มหน่อยนะครับดูเจ้าชู้นิดๆอะไรคือนาฬิกาตัวนี้มันจะอารมณ์ประมาณแบบนั้นไงครับผมแบบใส่แบบวันสบายๆนั่งกิน จิบ ไวน์อะไรเนี้ยเอาประมาณอารมณ์ประมาณนั้นสบายๆงั้นเรียกมันดีกว่านะอารมณ์ประมาณคือมันดูทรงมันไม่เรียบๆเกินไปไงนะอ่ะเดี๋ยวดูตัวจริงนิดนึงแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ถ้าบรรยายถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะอ่ะ ตัวจริงนี่ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่ามันจะเบาๆนะมันก็ไม่เบานะน้ำหนักอ๋อนี่ไง ตรงนี้นี่ตรงนี้สันนี่ถึงจะดูบางแต่ เหมือนเป็นเหล็กเป็นก้อนเหมือนกันนะตรงนี้นะตรงนี้มีน้ำหนักนิดนึงนะไม่ได้หนักเวอร์นะแต่มีน้ำหนักเรียกว่ามีน้ำหนักดีกว่านะ ที่มันดูมีเสน่ห์นี่ก็คือตรงไอ้ขอบนี่ไงเนี่ยนะ ข้างบนนี่เป็นกลมใช่ไหมครับเนี่ย bezel นี่เป็นกลมนะครับแต่ตรงนี้มันเจียเหลี่ยมมาด้วยหลายเหลี่ยมเลยแล้วเนี่ย อารมณ์มันจะเหมือนนาฬิกาสวิตยี่ห้อหนึ่งนะครับเนี่ยมันเจียหลายเหลี่ยมเห็นไหมตรงขอบที่รองจากวงกลมอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยเพราะนั้นมันเลยดูเป็นนาฬิกาที่มีเสน่ห์แบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับตรงนี้ก็เจียเป็นเหลี่ยมนะปกตินาฬิกาตรงนี้มันจะไม่เหลี่ยมนะมันจะตีโค้งนิดๆไอ้นี่ตัดเหลี่ยมมาเลยให้มันรับกับขอบบนเนี่ยนะครับผม เนี่ย เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับเนี่ยตรงง่ายเลยอ่ะเนี่ยมีพายน้ำเข็มสั้นเข็มยาววันที่นี่เก๋หน่อยย้ายมาไว้ตรงเลข6นะครับกันน้ำดีกว่านาฬิการุ่นถูกๆนิดนึงนะครับจะเป็นกันน้ำได้50เมตรละนะครับ วัสดุนะครับตัวเรือนสายเป็น stainless steel นะครับนี่ดูนี่เป็นสินค้าใหม่ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงครับเพิ่งแกะกล่องมาเลยนะเนี่ย ขนาดตัวเรือนก็เกือบจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคือปกติในการมาตรฐานนะขนาดตัวเรือนมันจะประมาณ43มิลลิเมตรนะประมาณนะตัวนี้มันจะเล็กลงมาหน่อยประมาณ40มิลก็คือหายไป3มิล ถึงบอกมันดูกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มมันไม่ได้ตัวใหญ่แบบว่าแบบผู้ชายล่ำๆมันแบบผู้ชายธรรมดาใส่น่าสบายๆอยู่ออฟฟิศอะไรอย่างนี้ยังได้อยู่นะประมาณนั้น มะยมนะครับ เรียบๆนะ ผมนี่บานพับประมาณนี้แหละนะ ใช้งานง่ายๆนะครับในราคาไม่เกิน 4,000 เรียกกันดีกว่านะคือราคามันตอนนี้มันแจ้งนิดนึงนะครับราคาบริษัทกำลังเตรียมจะปรับขึ้นอีกแล้วนะครับเลยบอกก่อนนะครับผม ก็เลยแบบว่าเผื่อราคาไปนิดนึงนะครับยังไงก็เช็คราคาอีกทีนึงเพราะราคามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือไปประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆเลยนะครับผม ดูคือเดี๋ยวแจ้งนิดนึงเมื่อกี้ที่พูดกันนำไปคือตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะครับจะเริ่มมีการปรับราคานาฬิกา Casio อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครจะซื้อเนี่ยพี่แนะนำนะครับซื้อรีบซื้อเลยเพราะว่าพอสต็อกของเดือนกุมภาหมดคือมันไม่มีของเข้าแล้วไงช่วงนี้คือหมดแล้วหมดเลยนะขึ้น1มีนานี่ราคาใหม่มาแล้วครับได้ข่าวว่าขึ้นประมาณ 5% นะเดี๋ยวยังไงต้องรอ confirm ตัวบิลที่มาอีกทีนึงแต่ตอนนี้ถ้าเล็งๆอะไรไว้ไม่ต้องคิดเยอะนะบอกเลยไม่ต้องคิดเยอะลูกค้าที่ซื้อไปพี่บอกไปแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับซื้อไปเถอะถูก 5% นี่มันนั่นนะหลายตังค์เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสนใจยังไงนะครับรบกวนครับทักมาใน LINE ได้นะครับใน LINE ข้างบนนะครับหรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ ทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับเนี่ยเบอร์ข้างบนเนี่ยนะครับหรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี19นะครับร้านอยู่ข้างในซอยเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอยู่กรุงเทพแถวปิ่นเกล้านะครับหน้าปัดดูอีกนิดนึงหน้าปัดเป็นสีน้ำเงินนะแหมคุยตรงไหนไม่ได้บอกสีหน้าปัดเป็นสีน้ำเงินมีลายตารางนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่เรียบจนเกินไปนะฮะเป็นลายเส้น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 นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ไปทำงานอื่นต่อแล้วขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ